กับวันนี้อีกเครื่องหนึ่งที่ไม่เคย test มาก่อนเลยอยากรู้ว่ามันไหวไหม ในราคาที่ทุกคนน่าจะเอื้อมถึงได้ สองหนึ่งสี่เก้าศูนย์ เครื่องนี้อาจจะเป็นคำตอบของใครหลาย ๆ คนก็ได้ CPU AMD Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้ หก core สิบสอง thread และการ์ดจอวันนี้ฮะโอ้โหเอาเรื่องจัดเลยวันนี้ล่อ RX เจ็ดพันหกร้อย เลย นี่คือ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ครับ ตัว Swift สองหนึ่งศูนย์ ครับ แรม แปด กิกมาในเกมแรกครับ Hogwarts Legacy วันนี้เราเซตเป็น ทู เค ก่อนเลย นี่คือ ทู เค ทู เค เอฟ เอส อาร์ ทู Balance ปรับภาพ Ultra โอ้โห แปดสิบ เฟรม เอฟ เอส อาร์ Balance บางคนบอก โอ้โห นี่ แปดสิบ เฟรม นี่ เก้าสิบ เฟรม นี่ ทู เค Ultra สำหรับ Hogwarts Legacy นี่ก็เรียบร้อยหรือเปล่าฮะ ต่อไป Forza Horizon ห้า ครับ นี่คือ ทู เค ครับ กราฟิกตรงนี้เป็น Ultra นะ ทู เค Ultra มีให้เห็น หนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้โหกูอยากจะโอ้โหถึงดาวอังคาร หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม ทู เค Ultra การ์ดจอรันร้อยอยู่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เฟรม Resident Evil สี่ ครับ ทู เค ครับ ทู เค คือ ทู เค เอฟ เอส อาร์ Balance ครับ ปรับสุดครับ เจ็ดสิบเจ็ด เฟรมครับ นี่คือ ทู เค Ultra ทู เค ปรับสุดหมดนะ เจ็ดสิบห้า เฟรม เจ็ดสิบหก เฟรมตรงนี้ จบเหมือนกันนะ เจ็ดสิบ กว่าเฟรม มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ต่อไป Marvel Spider-Man Miles Morales ครับ ทู เค เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance แล้วก็กราฟิกเป็น Very High หนึ่งร้อย ไม่ใช่ครับ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม นี่คือ ทู เค นะ เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย เฟรม โอ้ก็ก็ถือว่าสบายนะครับ เอาจริงๆนะครับ <laughs> ถ้าพลังดิบครับ พลังดิบของมันครับ แปดสิบสอง เฟรมครับเจ็ดแปดสิบ เฟรมครับ หกสิบ เจ็ดสิบเจ็ด เฟรม แปดสิบ เฟรม พลังดิบ ต่อมานะครับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ทู เค Texture เป็น Medium เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง Balance High หมด เห็นไหม ประมาณ แปดสิบห้า เฟรมนึกออกป่ะสังเกตดูอย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ เห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่เนี่ยนี่แหละ นี่แหละ ประมาณ เก้าสิบ กว่าเฟรม โอเคไหม ผมก็ถือว่าคุณรอดตัวไป FiveM อย่างเงี้ย ผมปรับภาพอย่างเงี้ย ผมปรับ ทู เค นะ ซัดกันที่ ทู เค กันละ Very High Very High เท่าไหร่อ่ะคุณเสือครับ หนึ่งร้อยห้า เฟรม หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม นี่คือ ทู เค Very High นะ เหลืออยู่แล้ว นี่คือ FiveM เมืองแฟมครับ เนี่ยดูดิ ลงมาเนี่ย เก้าสิบ เฟรม หนึ่งร้อย เฟรม เก้าสิบ เฟรม ร้อยกว่าเฟรมดังนั้นเนี่ย จะ ทู เค จะ Full เอช ดี จะจักอะไรก็ผมมองว่ามันก็รอดหมดแล้วฮะ หนึ่งร้อยห้า เฟรม หนึ่งร้อยหก เฟรม หนึ่งร้อยสิบ กว่าเฟรม เนี่ยเห็นไหม ต่อไป Apex Legends ครับ ทู เค ปรับสุดครับ ดูดิ Apex ออกตั้งกี่ปีแล้วอะดูดิ แล้ว ทู เค ล่อไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรมเดี๋ยวมีใครเล่นด้วยครับคุณเสือบอกก่อนเลย เฟรมขนาดนี้ ใครจะเล่นนี่ ทู เค หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย Diablo สี่ ทู เค ไหวไม่ไหวไปดูกันฮะ ทู เค ครับ เอฟ เอส อาร์ Balance ปรับสุดครับ เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด ฮะสามศูนย์หกศูนย์ผมว่าถ้าจะเอาสามสิบไปดู system นี้ดีกว่าว้ายอย่าอย่าอย่าหูดูดิ ต่อไปครับ Lies of P อ่ะโอ้ ทู เค ครับ เอฟ เอส อาร์ Balance ปรับภาพเป็น Best หมดครับ ปรับสุดหมด ดูดิ ทู เค นะ เอฟ เอส อาร์ Balance นะ พวกล่อไปกดไปกดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรม จบนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม ร้อยสี่สิบ เฟรม เอาต่อไปครับ God of War ครับ กราฟิกเป็น Ultra อยู่ Display เป็น ทู เค เอฟ เอส อาร์ สองจุดศูนย์ เป็น balance แปดสิบ เฟรมคุณเสือ เฮ้ย สองหมื่นหนึ่ง God of War ทู เค เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรม ต่อไป Red Dead Redemption ทู โอ้ สเปคนี้ ทู เค Texture Ultra ที่เหลือเป็น High เอฟ เอส อาร์ Balance อุ้ย เมืองวาเลนไทน์เฮ้ย ร้อยสิบ เฟรม ร้อยแปด เฟรม ร้อยสิบ เฟรม นี่วาเลนไทน์ตอนกลางวัน อ่ะ ทู เค พลังดิบเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสาม เฟรม พลังดิบนะย้ำอีกรอบหนึ่งพลังดิบนะครับ เจ็ดสิบห้า เฟรม แปดสิบ เฟรม แปดสิบเอ็ด เฟรม ทู เค พลังดิบ เก้าสิบ เฟรมที่ไม่ธรรมดาแล้วกับเครื่อง สองหมื่น กว่าคุณเสือ น่าจะเหลือ Warzone สองจุดศูนย์ ถูกต้องไหม ทู เค Ultra เอฟ เอส อาร์ Balance โอเค เฮ้ย ใช้ได้ เห็นปะเนี่ย วิ่งวิ่งหนีหนีเนี่ย ร้อยสิบสี่ เฟรม ร้อยสิบหก เฟรม ร้อยยี่สิบ เฟรม ร้อยสิบ เฟรม เห็นปะร้อยสิบห้า เฟรม เห็นปะต่อไป Last of Us Part หนึ่งครับ ทู เค ก่อนนะ เอฟ เอส อาร์ เป็น balance กราฟิกเป็น High โอ้โห ดูดิ เจ็ดสิบห้า เฟรมก็โอเคนะ เจ็ดสิบห้า เฟรม เจ็ดสิบหก เฟรม โอ้โหที่วิ่งมาไม้หน้าสามคุณเสือฮะแม่เจอกูพิเตอร์เฟลไปสิครับ โอ้โห เจ็ดสิบเจ็ด เฟรม CPU เป็น AMD Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้ หก core สิบสอง thread เมนบอร์ดเหมือนเดิมครับ คือ เอ็ม เอส ไอ เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอ Pro แล้วก็ RAM ครับ เป็น สิบหก กิก Dual Channel จาก Kingston Fury X I have CPU ตัว Storage นั้นเป็นตัว Lexar เอ็น เอ็ม หกสองศูนย์ ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก Read Speed สามพันห้าร้อย เมก และการ์ดจอวันนี้ฮะ โอ้เอาเรื่องจัดเลยวันนี้ล่อ RX เจ็ดพันหกร้อย เลย นี่คือ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ครับ ตัว Swift สองหนึ่งศูนย์ ครับ RAM แปด กิก Power Supply เหมือนเดิมครับ เอ็ม เอส ไอ ตัว เอ็ม เอ จี เอ หกศูนย์ บี เอ็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze นะครับ ตัวเคสเป็นสีขาวจากตัว ดี เค สี่หนึ่งห้า เอ็ม อันนี้คือเคส iHAVECPU นะ ดังนั้น CPU Z Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย เหมือนเดิมเป็น ซี แซน หกสิบห้า วัตต์นะครับ เป็น เอ เอ็ม โฟร์ นะครับ เจ็ด นาโนเมตรครับ เทอร์โบเท่าไหร่ครับ สี่จุดสอง กิก Cache สิบหก เมก หก core สิบสอง thread เมนบอร์ด support พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ ครับ ตรงนี้เห็นไหม เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอ Pro ครับ RAM จะเป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ RAM Kingston Chip Hynix นี่คือ RX เจ็ดหกร้อย เอส พี ตัวนี้เป็น สองศูนย์สี่แปด RAM เป็น จี ดี อาร์ หก RAM แปด กิก สองร้อยแปดสิบแปด กิก ดูทรงแล้วถ้าถามผมผมมองว่าทรงดีที่สุด ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่อง เอ เอ็ม ดี ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่อง Ray Tracing นี่เครื่องนี้อาจจะเป็นคำตอบทุกเกมที่ Full เอช ดี ฝากกันนี้ไว้ด้วยครับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ ประสิทธิภาพต่อราคาถือว่าทำได้ดีครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า แล้วก็ฝากสเปคนี้ไว้ด้วยมีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ